มันมีคนสงสัยนี่ผมขออนุญาตนะต้องถามนิดนึง
ได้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 
ว่า
เขาบอกว่าบางเคสเนี่ยไม่น่าจริงอ่ะทำคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์
อันนี้แหละ
จริงป่ะ
เคสที่ว่ามาร้องไห้ใช่ไหม
อะไรก็ตามแต่หลาย ๆเคสสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าลูกค้าใครก็จะยอมไม่ถ่ายแบบนี้มันมีคนพูดอย่างนี้อันนี้ผม
อ่าฮะ
จริงไหม
มาถามแทน
มันแพงกว่าราคาขายกันเนี่ย พี่ตั้งราคาแพงกว่าเต็นท์ผมอีกนะเนี่ยพี่ตั้งราคาแพงกว่าเต็นท์ผมอีกนะเนี่ยผมผ่านจุดที่ว่าแย่ที่สุดมาแล้วอ่ะแบบว่าขาดทุนเป็นแบบ8
อืม
หลักอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ามือใหม่คิดว่าจะมาซ่ากับรถมือสองอ่ะผมว่าต้องรู้ลึกจริงๆอ่ะ
อ่า
ถ้าไม่เก่าจริงผมว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับบูมและกีตาร์นะฮะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันที่คุณพงษ์
คุณพ งษ์ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกครับฝั่งมุ่งหน้าบางแคนะฮะ
เราจะพาไปพูดคุยเมาส์มอยกับเจ้าของที่นี่กันนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะก่อนไปชมไม่ว่าจะชมรถสวยๆของเราหรือว่าช่องทางต่างๆ
ครับ
TikTok YouTube Facebook กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะอีกหนึ่งช่องทางที่พลาดไม่ได้เลยค่ะกับทางแอปพลิเคชันของ one2car นะคะ
และอย่าลืมด้วยนะฮะสำหรับสัญลักษณ์รถใช้แล้วคุณภาพนะฮะโลโก้นี้นะครับผมเป็นตัวบ่งบอกว่ารถคันนั้นผ่านการตรวจสภาพจากทีมงาน one2car Inspection เรียบร้อยนะครับคุณจะได้รถที่ดีมีคุณภาพไปใช้แน่นอนการันตีโดยทีมงานวันทูคาและสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วครับผมเทปเนี้ยบอกเลยหลายคนต้องดูให้จบนะเพราะว่ากว่าจะได้คิวท่านนี้มาเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับผม
ค่ะ จ้ะ ไปเลยค่ะ
และตอนนี้เราอยู่กับคุณ
ผมชื่อแมนครับ เป็นเซลล์ขายรถบ้านๆคนหนึ่ง
แน
ใช่หรือเป่ล่า
ใช่หรือเปล่า
ไอประโยคหลังเนี่ยไม่น่าใช่นะ
<laughs> แล้วรู้ตัวเองไหมว่ามีคนทักผิดมากเลยว่าคุณบูมเนี่ยคือคุณพงษ์
จริงเหรอ
วันนี้พามาเจอฝาแฝดเรียบร้อยนะ
ผมไปสัมภาษณ์มาหลายที่มาก
<laughs>
บางคนก็บอกว่าคุณแม่หรือเปล่าเฮ้ยจริงๆมีเรื่องจริง
จริงปะเนี่ย
มี
จริงๆเขาบอกมุมด้านข้างมองไกลเขาเหมือนใช่
ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องประชันละ
ให้คุณผู้ชมตัดสินแล้วกัน
ต้องประชันบทบาทต้องประชันบทบาทโอ้ยใส่เสื้อแดงเหมือนกันด้วยอ่ะ
อ่ะคุณผู้ชม
ใช่
ใช่คอมเมนต์หน่อยใครหล่อกว่ากันนะคะ
นะฮะผมยอมให้ฝั่งนี้ดีกว่านะฮะโอ้หุ่นเขา
<laughs>
ไม่คนละ
ดีมาก
แม่
แบบพี่คนละแบบ
เอางี้เพื่อเป็นความเข้าใจตรงกันนะครับชื่อร้านเนี่ยคุณพงษ์นะฮะ
ค่ะ จ้ะ
ท่านนี้ไม่ได้ชื่อคุณพงษ์นะ
อ่ะ
คุณแมนนะ
คุณแมน
คุณพงษ์คือชื่อใคร
คุณพ่อใช่ไหมคุณ
ชื่อคุณพ่อใช่ไหม
ชื่อคุณพ่อ
พ่อนะคะ
ผมว่าหลายคนมาต้องอุ้ยคุณพงษ์
<laughs> อย่านะอย่าเรียกผิดนะ
มี บ่อยใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่ใช่
แรกๆมีแน่นอน
ประจำครับ
ชัวร์
<laughs> ทีนี้เปิดมานานหรือยังคะ
ที่นี่40 กว่าปีแล้ว
แล้วพี่แมนมาบริหารจริงเหรอพี่แมนบริหารกี่ปี
ตั้งแต่คุณพ่อ ใช่ น่าจะประมาณ 7-8 ปีได้แล้วครับ
อ
ก็
แต่
ืม
คือ
ว่าผมไม่ได้ลงมาออกสื่อนะ
อ่า
ถ้ามาออกสื่อจริงๆยังไม่ถึงปี
อืม
แต่ก่อนนั้นนั่นคือลงมาบริหารแล้วล่ะ 7-8 ปีได้
บริหารเงียบๆอยู่หลังบ้าน
จ้ะ
แล้วก่อนหน้าที่จะเข้ามาบริหารเอาตั้งแต่แบบสมัยเราเรียนตั้งแต่เราเด็กๆเลยเราคลุกคลีกับรถยนต์มาโดยตลอดเลยใช่ไหมฮะ
คือก็อยู่ด้วยกันมาไม่ได้บอกว่ารู้รายละเอียดอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่ชอบขับซุปเปอร์คาร์
อ๋
ไอ้ผู้ชายทุกคนชอบหมด
คุณพ่อซื้อให้
อ แสดงว่าที่นี่เนี่ยมีทุก segment มีทุกแบบทุกรุ่น
ครับ มีรถบ้านรถหรูรถซุปเปอร์คาร์ใช่
จะ รับซื้อก็ดูทุกคัน จะขายก็เช็คทุกคัน
ครับ ครับผมมันไม่แน่นหรอกผมว่าทีมงานผมว่าแน่นกว่าทางนั้นเลยฮะทางนี้เลยฮะทีมงานแน่นๆเลยฮะ
สำหรับใครที่เข้ามา นี่เลยนะคะ
เนี่ยทีมงานประสบการณ์แน่นจริง <laughs> เซลล์มือใหม่ดาวรุ่งผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปั้นเองผมปั้นอยู่
นะฮะดาวรุ่งอันนี้รุ่งยังฮะขึ้นสุด
<laughs>
เขา
ยังฮะ
ใกล้ละ
รุ่งแล้วรุ่งแล้ว
เกือบรุ่งแล้วใกล้
ใกล้รุ่งแล้วแต่ว่าเด่นมากดาวเด่นมาก
นะฮะใกล้รุ่ง
อืม
คือเหมือนกับว่าเขามีพรสวรรค์หลายอย่าง
ครับผม
อืม
ใช่ผมก็พยายามปั้นอยู่
รถเยอะไหมพี่แมน
เจ้าของพื้นที่ทั้งหมดเนี้ย
ครับ
ยันหลอดพรีเซนเตอร์ก็มีเป็นพันคัน
ครับ เมื่อกี้เห็นบอกว่าจะขายรถอยู่ลูกค้าเวลาเอารถมาขายผมได้ข่าวมานะอันนี้ไม่รู้ข่าวจริงข่าวลือเขาบอกว่าที่เนี่ยเวลาขายราคาขายเนี่ยสูงกว่าที่อื่นเพราะว่าตอนรับซื้อเนี่ยก็รับซื้อแพงกว่าเจ้าอื่นเหมือนกันอันนี้จริงป่ะ
ว่า อืม
อันนั้นมีส่วนจริงด้วยเพราะว่าเวลาเราซื้อเราก็ต้องซื้อราคาแรงเพราะว่ารถมันคุณภาพดีไม่น้อย
อ่า อ่า
ถ้าไม่ซื้อแรงลูกค้าท่านนั้นจะไม่ขายก็คือสภาพมันดีมากแล้วก็ใหม่บางทีมาแบบหลักพันอย่างเงี้ย
อ่า
ผมทำไงผมก็อยากได้ไง
ก็อยากได้อ่ะแล้วซื้อแพงแล้วเอาไปขายอ่ะต้องขายแพงไหมอ่ะ
ก็กัด มันก็ต้องยอม
ใช่ป่ะ
แต่ขายแพงปุ๊บปั๊บเดียวออกบางทีมาหมื่นกว่าโลอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
เข้ามาปุ๊บออกเลย
แล้วไอ้ประเภทไหนดีกว่าที่แบบว่าโอ้โหเราไม่ค่อยอยากจะรับซื้อเลยในมุมซื้อก่อนในมุม
มีไหม
อ่า
ซื้อมาเนี่ย
ถ้ามุมซื้อเข้าก็คือส่วนมากคือถ้ารถชนหนักเนี่ยเราไม่รับแน่
ไม่เอาแน่นอน
อ่า
ๆไม่เอาแน่นอนกอไม้เคยมาหาเราก็มีนะคือเวลาเราขายเราขายรถดีอ่ะ
อืม อืม อ่า อ่า
ครับ
มันขึ้นในประวัติสูตร
มันเป็นสโลแกนของเราแล้วอ่ะ
ครับมันมีคนสงสัยนี่ผมขออนุญาตนะต้องถามนิดนึง
ได้
อ่าว่า
เขาบอกว่าบางเคสเนี่ยไม่น่าจริงอ่ะทำคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์
เอออันนี้แหละ
จริงป่ะ
เคสที่ว่ามาร้องไห้ใช่ไหม
อะไรก็ตามแต่หลายๆเคสที่แบบ
อ่าฮะ
เออ
อย่างล่าสุดที่แบบว่าเหมือนลูกค้า
พ่อพระใจบุญเนี่ยในความแบบนั้นน่ะ
มีลูกค้ามาโวยอะไรแบบบอกแอดมินไม่ข้าม 300,000 อะไรไอ้เคสนั้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกเฮ้ยสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าลูกค้าใครก็จะยอมไม่ถ่ายแบบนี้มันมีคนพูดอย่างเงี้ยอันนี้ผม
อ๋อครับ ครับ
จริงไหม
มาถามแทน
ให้เขาทายดีกว่า
เออ
เราไม่บอกว่าจริงไม่จริงให้เขาไปดูเองแล้วก็ถ่ายเอา
<laughs> เนี่ยคาใจอีกแล้ว
ไปดูเองจากไม่ต้องไปดูเอง
คาใจอีกแล้วว่า
จากสีหน้าผมว่ามันเป็นยังไง
บอกนิดนึงไม่ได้หรอ
ว่าเป็นยังไงใช่
อ่ะคอนเทนต์ไหมคอนเทนต์ไหมไม่คอนเทนต์หรอเรียว
นี่คอนเทนต์อยู่แล้ว
ทุกอย่างเรียวหมด
กล้า
หรอ
เลย
การันตีใช่
โอ
ไม่พี่ก็เห็นอยู่แล้วหน้างานเป็นไง
้
กลับมาพูดถึงเรื่องรถบ้างดีกว่าผมไม่เจอมาเห็นบอกว่าได้ข่าวว่าเวลาคุณแมนขับรถอะไรก็ตามแต่ลูกค้าชอบแย่งซื้อ
ใช่
เออ
ไม่รู้ทำไมนะ
จริงว่าเงียบ
คือตอนนี้เหมือนเราเล่นอะไรคนมันจะชอบไปตามตัวนั้นอ่ะ
อ่าเราเรียกว่าแบบอินฟูชื่อดังไงหลายท่านที่ชมเนี่ยอยากสำเร็จเหมือนพี่แมนอยากให้พี่แมนแบบพูดถึงท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าอยากสำเร็จเนี่ยต้องทำยังไง
อ่ะฮะ ถ้าสูตรสำเร็จของผมนะคือแบบว่า
อ่า
ข้างล่างเลย
ลงไปรู้รายละเอียดจากล่างสุดเลยเนี่ยสูตรสำเร็จของผมแต่ผมว่าเบื้องต้นน่ะจิตใจอ่ะต้องฝึกจิตใจจากภายในก่อนไม่งั้นมันลงไปล่างสุดไม่ได้มันจะถือตัวถือตนไงเราต้องทำให้ตัวเราอ่ะมันไม่ถือตัวถือตนก่อนไม่งั้นผมสวัสดีลูกค้าอ่อนน้อมถ่อมตนตอบสวัสดีพี่รปภสวัสดีพนักงานพี่ๆทั้งหลาย
ครับ
มันทำไม่ได้ไงเรื่องจิตใจต้องฝึกให้แกร่งก่อน
สำคัญ
เรื่อง TikTok กลับไปเรื่อง TikTok นิดนึง
อ่ะ
ครับ
ลูกค้าที่มา FC เยอะพอเราทำ
อืม
TikTok มาปุ๊บเนี่ยมี FC เยอะปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่างานขายของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นไหม
ตอบกลางๆดีกว่าแล้วกัน
ได้ค่ะ
มันมีทั้งยากขึ้นง่ายขึ้นคือลูกค้ามันเข้ามาเยอะ
อืม
ครับ
แต่ว่ามันก็เจอโหดๆเยอะไง
อ
โหดนี่คือยังไง
ืม
คือพอมันแมสมากๆลูกค้าที่เข้ามามันเริ่มแบบสายโหดมาเยอะ
สายเคี้ยวๆมา
ไอโหดมาเยอะ
ใช
หาเรา
เที่ยว
อ่
่
เยอะ
มันกลายเป็นคุยยากแล้วบางทีมันจบยากไงเปิดราคาแบบแพงกว่าเต็นท์ขายเองอ่ะมันแพงกว่าราคาขายกันเนี่ย
า
พี่ตั้งราคาแพงกว่าเต็นท์ผมอีกนะเนี่ยพี่ตั้งราคาแพงกว่าเต็นท์ผมอีกนะเนี่ย
พี่ตั้งราคาแพงกว่าเต็นท์ผมอีกนะเนี่ย
เจออย่างนี้เยอะมากนะกูไม่ซื้อก็ได้วะไม่รู้จะช่วยยังไง
ก็คงต้องปฏิเสธอะใช่ปะ
ใช่
ใช่ไหม
มันไม่รู้จะช่วยยังไงไง
เฮ้ยมีบอกแล้วโกรธไหมเฮ้ยบ้ารถค่าไม่มีเอ็งมาพูดอะไร
ดูรถ มี
มี
อย่าง
มี
เหรอ
นี้
บ่อยเหรอ
ตีดราม่าเลยมี
จริงเหรอ
บางทีเหมือนเขาจะเอาราคาเท่านี้เราบอกว่าเฮ้ยพี่ช่วงนี้ราคาตลาดเขาอยู่กับตรงนี้นะ
อ่า
ดึงเล่มกลับปิดประตูแล้วใส่ขับรถหนีไป
กระแทกฝากระโปรงใส่ปั้งแล้วก็ไปเลยพอดังมากๆความโหดมันเริ่มเพิ่มขึ้น
แบบนั้นก็มี
อืม
คันนี้ตั้งอยู่ 8.99
8.99 เฮ้ยก็มันก็อยู่ในจุดที่มันแตะต้องได้นะสำหรับคนเล่น
อ่า ใช่
ถือว่าราคา special price มาก
อืมรุ่นล่าสุดที่พี่แมนขับคือคันไหน
คาเยนไงที่จอดเมื่อกี้
อ่ะ
ยังไม่ไปอีกเหรอเห็นมีคนมาดูอยู่ไม่ใช่
<laughs>
มีมาดูแต่ว่าเขายังตัดสินใจอยู่
เหรอ อ๋
เอ
ครับ
อ
อ
เมื่อก่อนบอกว่าชอบแคมรี่ไม่ใช่เหรอ
เออ
เขามาแย่งซื้อผมก็เลยอะพอแคมรี่เสร็จปุ๊บผมก็ไปขับไอตัว Toyota Cross สักพักก็ไปอีก
ไปอีก
สักพักก็ไปขับซีวิตตัว FE
เออ
FE
ก็ไปอีกเชียงรายคือ
ค่ะ
ยิงได้
ว่าง่ายๆขับตัวไหนโดนแย่งหมดไปกว้านซื้อรถ Toyota Camry ทั้งตลาดแล้วมันก็ไม่มีอีกเอาว่าเราขับรุ่นอื่นก็ได้วะ
เดี๋ยวจะรอดูนะฮะว่าถ้าเกิดสมมติพี่แมนเนี่ยไปขับพวก All New จะมีคนแย่งซื้อบ้างเปล่า
นั่นน่ะสินะ
อยากเห็นเหมือนกันอยากรู้ผม
ไป
เฮ้ยไอเดียดีว่ะ
รอดู
ไปไป
ไอเดียดีมากเลยนะ
ขอ All New แบบว่าแต่งควันดำๆเนี่ยนะผมจะดูว่าจะมีใครมาซื้อเปล่า
<laughs>
ไม่ไหวว่ะพี่
รอดูอยู่
ไม่ไหวว่ะ
ไอ้ด้านหน้าตัวนี้คือเป็นส่วนใหญ่จะเป็นรถยุโรปหมดเลยนะ
ใช่จะเป็นรถยุโรป
อืม
Porsche Mustang
ใช่จะเป็นรถหรู
อย่างไรก็ตามก็คือให้เข้ามาดูที่ร้านเนี่ยแหละหรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์เราก็มีนะคะแบบนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการอยากให้คุณแมนเนี่ยฝากถึงคนที่แบบอยากเปิดเต็นท์แบบนี้อยากทำธุรกิจแบบนี้ทำแบบไหนได้บ้าง
อยากฟังอ่ะแนะนำหน่อย
แนะนำหน่อยทำอะไรยังไงดีเนี่ย
อ่ะผมเนี่ยผมกำลังเก็บตังค์จะเปิดอยู่อ่ะ
สมมติพี่เก็บตังค์จะเปิดใช่ป่ะ
ค่ะ
พี่ต้องเตรียมเผื่อใจขาดทุนไว้ก่อน
ผมมีอยู่แค่ 2 ล้าน3
โอ้โห
ล้านมีไม่เยอะอ่ะสมมติมีแค่
2 ล้าน3 ล้าน
ได้ไหม
นี้เลยอ่ะ
2ล้าน 2ล้าน3ล้านทำให้ต้นทุนต่ำที่ผมว่าต้องที่บ้านแล้วแหละ
ทำได้ไหม
ขายที่บ้านออนไลน์
ใช่
อืม
เอา
ใช่
ซื้อรถราคาไม่แพงมาก
ต้องไม่มีต้นทุนเลย
อ่า
ซื้อง่ายขายคล่อง
ไม่งั้นไม่รอดแน่เพราะว่ารถมันราคาตกอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ต้องเตรียมใจขาดทุนไว้ก่อน
คุณผู้ชมฟังไว้นะทุกธุรกิจมีความเสี่ยง
มีโอกาสครับ ผมผ่านจุดที่ว่าแย่ที่สุดมาแล้วอ่ะแบบว่าขาดทุนเป็นแบบ8หลักอย่างเงี้ย
อืม
ครับโอ้โห8 หลักนี่หลักสิบเลยนะ
โอ้ my god <laughs>
เป็นเรื่องปกตินะ เป็นเรื่องปกติถ้ามือใหม่คิดว่าจะมาซ่ากับรถมือสองอ่ะผมว่าต้องรู้ลึกจริงๆอ่ะ
อ่า
ถ้าไม่เก่าจริงผมว่าเตรียมใจไว้ได้เลยขาดทุน
ไม่งั้นก็ไปหา
อืม
แน่นอน
partner ที่เขาทำอย่างนี้อยู่แล้วนะมาจอย
ใช่ถ้าคุณไม่ใช่ specialist ในด้านนี้อย่าหาเรื่องดีกว่าเพราะว่าอย่างต่ำๆต้องมีคันหนึ่งเวลาขาดทุนเป็นขาดทุนที 2-3 แสน
ค่ะ
จุกอยู่นะ
ผมผ่านจุดนั้นมาแล้วอ่ะ
นั่นแหละคุณผู้ชมฝากกันไว้ด้วยแล้วกันใครอยากชมรถสวยๆสามารถเดินทางมาได้ที่ไหนคะ
กาญจนาภิเษกบางแค search Google Map พิมพ์เต็นท์คุณพงษ์
พิมพ์คุณพงษ์ขึ้นแล้ว
หรือว่าเป็น
พิมพ์คุณพงษ์
ทางออนไลน์ก็คุณพงษ์ได้เลย
ครับครับ
นะคะ
ครับผมหรือเข้าไปที่แอปพลิเคชัน one2car นะครับ ผมพิมพ์ว่าคุณพ้งขึ้นเหมือนกันนะครับรถทุกคันที่นี่ขึ้นในแพลตฟอร์มของวันทูคาร์ทั้งหมดนะครับผมอยากมาดูรถสวยหรือว่าอยากมาเจอพี่แมนตัวจริงเข้าทุกวันไหม
ไม่ทุกวันครับ
บางวัน
ต้องนัดก่อนเข้ามาในไลน์
ต้องนัดก่อนถ้าเกิดสมมติอยากเจอก็นัดแจ้งกับทางแอดมินก่อน
ใช่ แจ้งกับแอดมิน
อืม
โอ้ผมอยากมาขายรถกับคุณพ้งเอ้ยคุณแมนผมอยากมาซื้อรถกับคุณแมนนี่ผมยังเผลอเรียกคุณพ้งเลยดูดิ
ครับ <laughs>
<laughs> ผมว่าหลายคนต้องเผลอเรียกคุณพ้งบ้างแล้ววะ
เออคุณแมนนะคุณแมน
เพอ
CEO หนุ่มของเรานะคะ
นะอ้าวโอเค
เป็นเซลล์ขายรถบ้านๆหนึ่งคนครับ
<laughs>
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่แมนกับพี่ก๊อฟมากครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มากครับขอบคุณมากครับ
อยากได้ Good Car ต้องมาซื้อกับ Good Man